ธุรกิจเจ๊งจิตตกจะไปต่อยังไง แชร์จากประสบการณ์จริงนะ ผมเคยเป็นหนี้ 40 ล้าน แล้วก็เคยเป็นบุคคลล้มละลาย ถามว่าแล้วผมไปต่อยังไงถึงประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้ ธุรกิจเจ๊งจิตตกจะไปต่อยังไง แชร์จากประสบการณ์จริงนะ ผมเคยเป็นหนี้ 40 ล้าน แล้วก็เคยเป็นบุคคลล้มละลาย ถามว่าแล้วผมไปต่อยังไงถึงประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้ ข้อที่ 1 เลยให้ถามกับตัวเองเลยว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยมันใช่ความฝัน ใช่เป้าหมาย ใช่สิ่งที่อยากทำในชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคำตอบว่าไม่ คุณเปลี่ยนเลย คุณไปทำอย่างอื่นทำสิ่งที่คุณรักหรือทำสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ แต่ถ้าคำตอบบอกว่าใช่คือสิ่งที่คุณใฝ่ฝันมาโดยตลอด คุณจงทำต่อไป ข้อที่ 2 เปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่ บางครั้งในการที่เราธุรกิจเจ๊ง เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรง เป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องที่โชคร้าย แต่คนประสบความสำเร็จทุกคนรู้ดีว่า การที่เราเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การที่มันเจ๊งหรือการที่ทำไม่สำเร็จ มันเป็นเรื่องปกติ ให้มองว่าอย่างน้อยเราได้ประสบการณ์ใหม่ อย่างน้อยเราได้บทเรียน อย่างน้อยทำให้เราเข้มแข็งและเก่งมากขึ้น ข้อที่ 3 เริ่มลงมือทำจากเล็กๆ เริ่มลงมือทำต่อไปและลงมือทำจากเล็กๆ ค่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ค่อยสะสมเงินทุน เก็บหอมรอมริบเรื่อยๆ และให้คิดกับตัวเองเสมอเลยว่า การทำธุรกิจเป็นเกมระยะยาว ไม่ใช่จะเอารวยวันนี้พรุ่งนี้ แต่ให้คุณมองว่าอย่างน้อยถ้าคุณได้ประสบการณ์มากขึ้น ถ้าคุณได้มีเงินทุนมากขึ้น ถ้าคุณได้มีเงินเก็บหอมรอมริบสะสมมากขึ้น ยังไงยังไงอนาคตคุณก็ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนแน่นอน